ขนมปังและสองแผ่น
<laughs> สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ชมวันนี้ตอนเช้า สภาพก็อย่างที่เห็น นี่เรามาดูรายอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ขนมปังปิ้ง
ขนมปังแพนเค้ก
แพนเค้กแยม
แยมทั้งหลาย
แล้วก็เนย
กาแฟ
กาแฟชาน้ำร้อนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นโซนน้ำน้ำเปล่าน้ำส้มนมซีเรียลนะครับ อ่ะมาดูโซนอาหารกันบ้าง อาหารก็จะมีนี่ไข่ดาวออมเล็ต เนาะ แฮมกับไส้กรอก
โอ้
ผักต้มกับ ถั่ว
เขาปรับให้มันเพียงกรอบเย็นด้วย
ข้าวกับผัดผัก ฮะ
ดูนี่สิเขาทำให้มันกรอบเกรียมด้วย
โอ้อันนี้ผัดทอย ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุง แล้วก็สลัด บาร์ผลไม้นะครับ ก็เป็น ธรรมดาทั่วไปของร้านอาหาร ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเปลี่ยนใหม่ได้
ขอบคุณครับ
หนูเปลี่ยนใหม่ได้ไม่ใช่ครับ
ท่านผู้นำทำวีรกรรมอะไรอีกหรือครับ
อันนี้เอาไปทิ้งด้วยก่อนนะคะเพราะมันเป็น หนูจะปิ้งอันใหม่เพราะอันนึงมันเข้าไปอยู่ข้างในอีกอันนึงร่วงลงพื้น
โอ้โหโอเคครบเลย <laughs> ตามนั้น
ตบมือ
ตบมือให้ด้วย ฝากปิ้งให้พ่อด้วย2แผ่นนะ
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอถึง เวลากินแล้วมันจะออกมาสภาพแบบไหนนะครับ
เอาขนมปังแบบไหน
บ๊ายบาย กลับมาที่โต๊ะแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านผู้นำ เลือกมาครับอันนี้ของพ่อเอง นี่ก็ของพ่อนะ นี่ของแม่อ้วนคือตัวนี้ ดูโดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็ยังถือว่าเป็นมาตรฐานอาหาร โรงแรมธรรมดาทั่วไป ที่นิ่งไปเมื่อกี้นี้คือ โรงอาหารไม่มีกลิ่นบุหรี่ด้วย นะไปกินข้าวดีกว่า นี่ท่านผู้นำมาแล้วน้ำอะไรมาเนี่ย
ส้มนมงาป่า
เอาว่าทำไมเอามาทีเดียว3จานเลย โอเคเริ่มกินกันดีฝี หมอย
ให้เลือกอาหารเช้าของดีวาน่ากับซีบาร์เลือกดีวาน่าดีกว่าเพราะอะไรอาหารมันยังเยอะเลย
แต่ที่นี่เขาก็ไม่ได้แย่นะ
เลยเนี่ย
ก็ได้มาตรฐานอยู่แต่ซีบาร์ก็ทำดีไง เฮ้ยแต่ยูบาร่าเขาทำดี
แค่seabass ทำไม่ถึง
ไม่ใช่ทำไม่ถึงลูกเขาได้ตาม standard ตามมาตรฐาน
ทำได้ไม่เท่ากับเขา
อืม
ก็พูดอยู่
<coughs> ดีวาน่าเขาดีกว่า เขาพัฒนาเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง
ลายค่ะ
แต่ซีบาร์ก็ไม่ได้แย่ซีบาร์ก็ไม่ได้แย่อะไร มีทุกอย่างที่ควรจะมี
ข้าวลายอาหารใส่ที่นุ่มแล้วใส่ในห้องเดียวนะน่าจะเต็มแล้วอะ
อืม โอเค
เก่งว่า
กินต่อ อาหารกลางวันเราวันนี้นะครับ เราจะมีที่บางนาราณกระบี่ และทำโรตี วันนี้เราจะมากินโรตีเนี่ยบางเป็นคนทำสดๆเลย
ข่าวว่าขายได้หลายร้อยลูกเลย
นี่ ทำกันบ้านมา ไม่ธรรมดา <laughs> ร้านใหญ่เชียวนะ ร้านใหญ่น่ารักด้วย เออ อร่อย มัตตบะเลยครับ จัดมา